ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ต้องติดตามค่ะพี่ส้มโอก็คือช่วงนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่กำลังเรียกว่าเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
อืม
หลายๆพื้นที่ก็เลยมีการจัดงานต่างๆเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะเห็นว่าติดหนึ่งในสิบจังหวัดนะคะที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดในครึ่งปีนี้ด้านผู้ประกอบการก็ยืนยันนะคะว่าจะทำหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดไม่เอารัดเอาเปรียบอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะในย่านใจกลางอำเภอหาดใหญ่ตามท้องถนนและก็ร้านค้าต่างๆยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียค่ะที่หลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาอย่างไม่ขาดสายถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาช่วงของการทำงานก็ตามและก็เดินทางเข้ามามากคึกคักที่สุดในช่วงวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะมาพักผ่อนช้อปปิ้งทานอาหารไทยอาหารจีนในไทยแล้วก็ท่องเที่ยวในยามค่ำคืนยามราตรีด้วยนักท่องเที่ยวจากรัฐปีนังชาวมาเลเซียรายหนึ่งนะคะบอกกับทีมข่าวว่าตนเองและก็ครอบครัวเนี่ยได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยหกวันเดินทางไปกรุงเทพต่อด้วยเชียงใหม่แล้วก็บินลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ปิดท้ายที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยตั้งใจมาหาที่กินไม่ว่าจะเป็นต้มยำเนื้อย่างแล้วก็ติ่มซำฮาลาลและก็ท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งก็ประทับใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้มาเยือนนะคะอยากจะเชิญชวนคนมาเลเซียมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็เชิญชวนคนไทยไปเที่ยวที่มาเลด้วยช่วยเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันค่ะ
จากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เผยแผ่โดยเว็บไซต์ลงทุนแทนก็ระบุนะคะว่าจังหวัดสงขลาอยู่ในลำดับที่สิบของจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดในครึ่งปีนี้รายได้แนว หกพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเลยนะคะโดยมีรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการพนักงานขับรถโดยสารหรือรถตุ๊กๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็บอกข้อมูลนะคะว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากทำไมตัวเองมีรายได้จากการรับส่งผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวันเลยนะคะ
อืม
พร้อมทั้งบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวตรงไหนแห่งหนไหนในจังหวัดเนี่ยนะก็บอกมาได้เลยนะคะจะพาไปทุกที่
ค่ะ
ในราคาที่เป็นธรรมตามข้อกำหนดของสหกรณ์ต้นสังกัด
อืม
รับรองไม่มีการโกงราคาไม่เอารัดเอาเปรียบอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ถ้าเขาจะไปสงขลานี่เราต้องคุยกันก่อน ว่าแบบเขาไปการท่องเที่ยวเราจะให้เราดูรูปดูภาพว่าไปสงขลาไปที่ไหนมั่งเราก็บอกเขาว่าเออไปตรงนี้พันสองไปตรงนี้พันสามถ้าแขกโอเคเราก็ไป ถ้าแขกว่าแพงแล้วถ้าพันได้ไหมโอเคเราก็ไป การท่องเที่ยวแกก็ดูแลอยู่ตำรวจท่องเที่ยวก็ดูแลว่า ถ้าว่าเกิดมีปัญหาปั๊บพอ นักท่องเที่ยวก็ต้องไปหา การท่องเที่ยวอ่าการท่องเที่ยวเขารู้หมดว่ารถสหกรณ์นี้มีกี่คันกี่คันเขาก็เช็คออกว่าเออคนนี้ทำอะไรรถไปทำอะไรกับแขกแล้วก็สามารถเรียกกลับมาตักเตือนได้
อืม
สำคัญที่สุดและของการที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากที่สุดก็คือคนในพื้นที่ต้อง
ค่ะ อืม
พร้อมในการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญพี่คนขับรถตุ๊กๆก็บอกแล้วจะไปไหนบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ พาไปหมด <chuckles> แล้วก็ที่สำ
มันไม่มีการโกงราคาอย่างแน่นอนนะคะ
อืมอีกอย่างหนึ่งก็คือมั่นใจได้เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูแลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีการราคาโกงกันอะไรแบบเนี้ย
นู่นนี่นั่น
สามารถไปแจ้งได้นะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ